พี่เหนื่อยนะ จงพักผ่อน ขอเชิญพี่ก่อน จะกลับ น้องเตรียมทุกอย่างไว้ต้อนรับ จนเสร็จสรรพ ครอง
มารยาสาไถ
อย่าให้เสียแรงคอยจัด วิโรธ
อยู่มาเล่นเสียง
สวิน
โอ้โห ไอ้เบิร์ด
โอ้ โอ้ยอยากจะเป็นคนข้างล่างจริงเลย โอ้ โอ้
โอ้ ไปเป็นปลาหมึกบดเลยทีนี้
อ้วกเลยเหรอเพื่อน
มึงหมุนกูต้องเป็นลูกข่างเลย
เพื่อน
เฮ้ย โถ่ยังโมโหอยู่
หากพวกท่านเมตตาข้าแล้ว ข้าอยากจะขอชวนเชิญ ท่านและเหล่าทหาร เข้าไปยังเมืองก้าวฟ้า
ข้าให้สัญญา เจ้าล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวพี่จะตามไป
เชิญทุกคนเลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องยุ่ง
เชิญเธอด้วยนะ
จ้า
เชิญคนนู้นด้วยนะ เชิญด้วยนะจ๊ะ
ไม่รังเกียจเรา
โอ้ยเหี้ยพริกเต็มฟันเลย ไม่ติดทุกซี่เลยพริก
ตามไปนะเธอ
เชิญทุกคนนะ วันนี้ตีหนึ่งไปเจอกันที่บางละมุง พาไปกินข้าวหลาม ขอบคุณมากครับคุณ
เอากลับไปแล้วคนหมากลับไปด้วย
น้อง หมาพ่อ
พี่เยสิง เจ้าเป็นอะไรของเจ้า ต่อหน้าแขกมากมาย ทำกริยาท่าทางแบบนี้ มันหมายความว่ายังไง เจ้าไม่ให้เกียรติข้า
ฉันต่างหาก ที่ต้องถามพี่ ว่าทำแบบนี้ได้ยังไง มานี่เลยมานี่เลย
เออ ค่อยๆเดินเดี๋ยวก็หลุดไปหรอก
นี่นะ
นี่ตกลงตกลงใครผัวใครเมียเนี่ย
เจ้าเป็นอะไรของเจ้าเนี่ย
พี่เจภู
โอ้โหดูอีเบิร์ดมาเล่น
พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
จังหนิจังก้า
พี่ลืมไปหรือเปล่า
โอ้โหหน้าหมันไส้
ว่ายังมีเมียรออยู่ที่บ้าน
เดี๋ยว
เล่นดีจริงๆอีดอก
น้องมึงกับเมียกูแล้วมึงเนี่ยเป็นเมียกูเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ฉันหึงแทนน้องฉัน
อ๋อ
เออ
ถึงแทนน้องมัน
ไม่รู้อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าพี่น่ะ ไปมองผู้หญิงคนอื่น ถ้าฉันจับได้ ฉันจะตัด แล้วก็ตัดให้เป็ดกิน
กูรู้แล้วพรุ่งนี้จะเล่นเรื่องอะไรดี
เรื่องอะไร
บัลลังก์ทองราชเดี๋ยวให้มึงเป็นซิโรชินี พรุ่งนี้เป็นซิโรชินีนะนางกง
ทุนกูมีกูพร้อม
มาสิเดี๋ยวกูเป็นนันทยาให้เอาไหม
เออต้องอย่างนี้ดิ
ได้เลยแต่ว่าพลาดอนต้องเป็นพี่ใหญ่นะ
โอ้ยเฮียใครจะดู
พี่เยสิง จะไปตามคำเชิญของสุรเทพินหรือไม่
ไม่ ไม่ไปหรอก ฉันจะบอกเอาไว้ให้นะ ถ้าจะไปก็ไป แต่ฉันไม่ไป อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้ว่าไปยุ่งกับมันถ้ายุ่งกับมันเนี่ยพี่โดนแน่ อีกอย่างนะ เรื่องนี้ไม่จบแน่ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกน้องสาวกลับบ้านไปเจอกันแน่เฮ้ย
ระวัง ไอ้นี่เล่นดีว่ะ
มีแววเหมือนกันนะเนี่ย
ท่านพี่
กูแทงน้อง
พระองค์ท่านเนี่ยเขาก็สั่งเอาไว้แล้วว่านารีเนี่ยอย่าไปหลงกลมัน
เจ้าจะไปกับพี่หรือเปล่า
กระหม่อมไม่ไปหรอกกระหม่อมไม่เห็นด้วย ถ้าเสด็จพี่ทำตัวแบบนี้เสด็จพี่ก็ไปคนเดียวเถอะ
นั่นไง
ไม่ต้องเล่นอะไรกันแล้วกู
เจ้าจะไปหรือเปล่า
ไปสิ
ไปสิพระองค์ท่าน
ไปด้วยกัน
งั้นไปด้วยกัน
เชิญเชิญไปไหม
ความหวั่นไหว ในใจของเสวภู เมื่อครั้งที่เห็นใบหน้าของสุรเทพิน เสน่ห์ของหญิง มันเกินที่จะห้ามใจ ทำให้เขาต้องเดินทางเข้าสู่พื้นที่ เก้าฟ้า
ฟ้าหญิงเพคะฟ้าหญิงทำถูกแล้วนะเพคะ
ไม่รู้ว่าแม่ทัพเฉวงฟูเนี่ยจะเดินทางเข้าสู่เมืองของเราหรือเปล่า
น่าจะเซ
สุรเทวิน
มาจริงๆด้วย
ข้ามาตามคำเชิญของเจ้าแล้ว
เชิญท่านนั่งตรงนี้ก่อน
สุรเทพิน และเจ้าสุรรามาสิงห์
ใช่
ชื่ออะไร
ชื่อผู้ชายเลย
เขาเป็นนางเอกบ้าอะไรชื่อสุรารามาสิงห์
รักๆแล้วจะให้เกลียดเนี่ย นก
ท่านเฉวงฟู ท่านพอจะดื่มน้ำจันเป็นหรือเปล่า
ข้าก็พอได้เหมือนกัน
พี่ไปเอาน้ำจันมาให้ท่านแม่ทัพ
ในระหว่างที่ข้าเดินทางมา
เด็กๆแปลน้ำจันทร์
ธงทิวปลิวสวัย ต้อนรับข้าอย่างสมเกียรติ มันจะมากเกินไปหรือเปล่า ข้าเป็นแค่ทหารธรรมดาเท่านั้น
ทำแบบนี้มันไม่มากหรอก เพราะท่านมีฝีมือที่เก่งมาก ชาวเก้าฟ้าทุกคน ต่างเคารพท่าน
แต่ในการดื่มน้ำจันทร์ในครั้งนี้
เป็นไง
หม่อมฉันรู้สึกเป็นห่วงองค์ชวีภูนะคะ
อ่า
อย่าดื่มมากนะคะเดี๋ยวสภาพจะเป็นอย่างนั้นนะ
ทำไม ไม่เหมือน
อย่าดื่มเยอะนะคะ
ผม
แล้วได้เราขาวด้วยอ่ะ
อันนี้ก็กินไม่ดูกำลังเฉย
โอ้โหเจ้าไปเสวยเหล้าขาวด้วย สมัยที่เป็น
ช้าก่อนครับท่านแม่ทัพครับ
ว่าไง
เพราะว่าคนเราอยู่ไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าชมตนเองอย่าให้คนไกลอย่าไม่ลาปากแตก
คืออะไร
ผมกลัวยาพิษจะมีที่ปากแก้ว
อ๋อ อ๋อเพิ่งใส่ไปใช่ไหม
ผมขอลองดูก่อนถ้ามียาพิษผมขอตายก่อน
ไอ้นี่รอบคอบทุกเรื่อง
มีไหม
ปลอดภัยครับผม ช้าก่อนครับท่านแม่ทัพ
ว่าไง
ถ้าเกิดว่าใส่ยาเข้าไปสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะอยู่กลางแก้วก็ได้ครับ
อ๋ออ่ะ
กลางแก้วกลางแก้วก็เป็นได้
มีไหม
กลางแก้วก็ไม่มี ช้าก่อนครับ ถ้าใส่ยาเกินสามชั่วโมงมันอาจจะอยู่ที่ก้นแก้วนะ
มันนอนก้นป่ะมันนอนก้น
ก้นแก้วก็มีทุกอย่างจะอยู่ในขวด
เฮ้ย มึงไปหิวมาจากไหนเนี่ย
กล่าวให้กูกินเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
เติมค่ะ
ขอหน่อย
น้องเขา
ขอบใจมากนะ
พระองค์เพคะ อย่าถือว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
เออ
ถือว่าเป็นเกียรติที่พระองค์เนี่ยได้มาเมืองของเรา
ศรีอุสา
หม่อมฉันจะขอดื่มสักแก้วหนึ่ง จะได้ไหม
พี่เดียวก็เปรี้ยวปากนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกแล้วใครจะแดกต่ออ่ะ
ไอ้ก๊อฟ มึงพูดแบบนี้เหมือนรังเกียจกู
เออ
ทุเรศที่สุด
โอ้ยเหี้ยฟันอย่างเล็บหมูเลย
ไอ้สัตว์ของจริง กูก็นึกว่าน้ำเปล่ากูเห็นแดกเอาแดกเอา
อะไรเนี่ย
เจ้าต้องกินให้หมด
ไอ้แก้วน้ำเปล่าเนี่ย
ต่อหน้าสุรเทพินต่อหน้าข้า
กินให้หมด
ทรงได้โปรด หม่อมฉันคงทานหมดไม่ได้
เพราะอะไร
ถ้าหม่อมฉันทานหมดชวีภูอ่ะลุกขึ้นแล้ว หม่อมฉันคงทานไม่ได้หรอกนะคะถือว่าเป็นเกียรติเอานิดเดียวก็พอพระองค์เสวยต่อได้เลย บนอะไรอ่ะ
ใจเย็นให้ต่อใจเย็น
อุ้ยตัวอะไรไปตายในแก้วเนี่ย
ไม่ใช่
จริงเหรอ
อีเกลมึงใครฟันปลอมลงไปปะน่ะ
นี่ ยังเด็กๆดูแลยังไงให้ตัวอะไรตายลงไปในแก้ว น่าเกลียดที่สุด
ไหนมาลองนะ อือหือ มีใครตดใส่แก้วไหมเนี่ย โอ้ยฟันยังเหลืองขนาดนี้
แปรงฟันมาปะเนี่ย
ว่า ว่ากูทุกงานไอสัตว์ทวเลิกนะมุดหากู
สุรเทพิน
แล้วบอกรับค่าตัวจากนกจะมาจ่ายกูตั้งคืน เหี้ยมีอยู่น้อยเดียว
ข้าไม่ถนัดดื่มในแก้ว มาดื่มที่ขวดได้ ข้าไม่ได้รังเกียจเจ้า แต่ข้าถนัด ชอบ
อันนี้จารน่าสงสารน้ำตาจากท้าวเวสสุวรรณ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ฉันถือว่า
ถ้าเจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าไม่รังเกียจข้ากินแก้วก็ได้
คุณ นก จริงเหรอ
ใช่
เสียงตบมือหน่อย
หัวหน้าหน่อย เห็นไหมหัวหน้าจะเล่นได้
รอยลูก
เฮ้ย โอ้โหสภาพนี้ลอยน้ำเลย เฮียพาไปลอยหาดวอนนู่น
นี่เขาเห็นแกสวยเขาก็เมามากแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเหล้าขาวทำไม่ได้เป็นเป็นเป็นได้อย่างนี้จริงๆเหรอ บอกแล้วอย่าเมามาก
ทหารข้า วันนี้เป็นวันที่พวกเรามีความสุขมีชัยชนะ ต้องการสิ่งใดจัดการได้เลย
เฮ้ย
ทุกอย่างเป็นของเรา
ฉันมองแววตาของเธอฉันก็รู้ ว่าเธอต้องการอะไร
มึงถามกูยัง มึงถามกูยัง
คุณคะ คุณอย่าเรื่องมากเลย มาสิคะ
ผู้หญิงเฮียอะไร
โต๊ะแก
นี่กูต้องได้กับอีแหลมแท่นนี่เหรอ
กูก่อน
เออ
มึงจะรีบไปไหนกัน
จัดการมันก่อนพี่
เอาเลย
เย็น ไอ้อ้วนนี่ต้องเจอหนู
นี่ชุดเฮียอะไรของมึงเนี่ย
เรื่องกูแต่งอะไรก็เรื่องกู
เราร้องเพลงคู่กันดีกว่า
ได้ค่ะพี่
เอานะ
มึงอย่ามาใกล้ ตกใจ
แม่ดอกสโน บานเช้า
มาดอกกระเดาหวานตอนเย็น
ผู้หญิงทั้งหลายแม่หน้าเล็ก
อยากมาได้
แต่ความ
ใจเย็นดิวะ มึงดูมันดิ
มึงดูมัน
ดูตูดมึงก่อนไอ้เหี้ย นั่นอะไรอยู่
กูบอกแล้วจะไม่ร้องแล้วเพลงเนี้ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไม แล้วกูไม่ได้เสื้อไอ้หน้าเฮียมีสองตัวไอ้สัส
เสื้อเหี้ยอะไรบางมาก
ไม่ร้องแล้วเพลงเนี้ย กูบอกแล้วจะเกี่ยวเพลงนี้เพลงนี้มันอาถรรพ์
ไม่จริงอ่ะไม่เกี่ยว
ทำไมอ่ะร้องทีไรทะเลาะกันทุกคู่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวยังไงอ่ะ
มึงเลอะเทอะ
แล้วเธออะไร
เพลงหน้า
เพลงเนี้ย
ไม่เป็นไร
ไม่ดอกสโหน่เนี่ย
เดี๋ยวกูร้องเอง
มึงมึงมึงกล้าเหรอ
กูกล้า
เอาลองดูมึงลองดูมึง
สบายมากอุ้ยเหี้ย
ตกใจอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าอีนี่แล้วล่ะ
ฉันต้องร้องใช่ไหม ฉันรู้ว่าคุณอาจจะฝืน เพราะว่าฉันรู้หัวใจคุณนะ อยู่ที่อีนี่ ฝืนหน่อยนะร้อง ร้อง ร้อง
กูว่าเดี๋ยวต่อยกันจริงๆ
เราจะไม่โหดร้ายเพลงก็แค่แค่เพลงแต่ในลักษณะ
เพลงมันก็คือเพลงใช่
ไร้สาระ
ถูกต้อง
ทำไมวะ
หลบไม่ทันเข้าคอเลย ไอ้สัตว์มาแต่กู
เนี่ยมึงพี่เกลมึงชอบเป็นอย่างเงี้ย ชอบเป็นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดไอ้แปมนี่ ชอบเป็นอย่างเงี้ย
มึงตดเหรอ ของจริง
แม่ดอ
พี่คะ
ครับ
ชูชกไม่กลับบ้านเหรอ
เขายังเขายังไม่กลับหรอกเพราะว่าพระเวสสันดรนั่งอยู่
อะไรพี่ร้องเลยเดี๋ยวจะดึก
แม่ดอกสโน บานเช้า
พอทองจะเจ้าบานตอนเย็น
ผู้หญิงอะไรแม่หน้าเล็ก
ไอ้สัตว์กล้าร้องต่อปะ มึงกล้าร้องต่อปะเนี่ย
เอาเอาเสียงผู้หญิงที่พี่เกล เสียงนี้มันน่ากลัว
ขอโทษเริ่มใหม่
เอาเสียงผู้หญิง แม่ดอกสโน บานเช้า ดอกสะเดาบางกอกเป็นผู้หญิงอะไรแหมหน้าทะเลนขยับมาเป็นมาบอกไปกันมองความสวยตลอดวันเป็นความฟ้ากันเรารักไม่ลง
ใจเย็น กูบอกแล้วไง
ช้ากูยังอยู่นี่
นี่ไงกูบอกแล้วเตือนแล้วมึงไม่ฟังกัน
ว่าไม่ใช่มึงนึก
เพลงมันอาถรรพ์